โอ้อย่าให้ไหม้นะเดี๋ยวจะกลิ่นหอม
อืม
โอ้ยหอมแล้วกระเทียม
อืม เปิดไฟเบา
อืม
ๆ โอ้หอมหอมหอม
ทำไมต้องใส่กระเทียมให้มันหอม
เอา
ให้มันหอม
พี่แอนไม่ใช่กูเป็นคนไทยพี่แอนไม่กินกระเทียม
<laughs> อ้าวต่อไป
จริงไหมเสือ
โอ้เส้นหมี่มาแล้วพี่น้อง
อืมอันนี้ก็เทแล้วก็ใส่น้ำเส้นหมี่ต่อแบบนี้
อืม อ๋อใส่กระเฉดด้วย เส้นหมี่ผัดกระเฉดนะคะ
แม่แล้ว
นครปฐมตก ที่รังสิตกำลังตกนะคุณวิมลรัตน์นะคะคุณนะจ้ะ
กรุงเทพก็ตกเห็นเอฟ ซีหลายคนบอก เพิ่มไฟเพิ่มไฟ
พี่ยูโรนอนไหนนอนที่สวนพี่ยูโรจ้า
นอนบ้านสวน
โอ้โห นี่ขนาดผัดแค่เส้นนะ ก็น่ากินแล้ว
อืม เครื่องปรุงก็จะมีอะไรบ้าง
คลุก อันนี้เชฟเสือพาไปนะ เชฟเสือพาไป
ครัวนี้มีเชฟเยอะนะ
ผัด
เครื่องปรุงเรามีอะไรอ่ะ
แอน แอน
อะ
ครัวนี้มีเชฟเยอะนะ
จ้ะเชฟเชฟเยอะมากครัวนี้
อ่ะเครื่องปรุงเอ้า มีอะไรเราก็ใส่ใส่ลงไป
เครื่อง ปรุงก็
อ่ามีอะไรก็ใส่ลงไป
เครื่องปรุงก็ตามชอบเลย
อ่าใส่ลงไป
อืม
นะเสือ
ฮะ
ใส่ไข่ไหมเสือ
ตามชอบเลย
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่ไข่
สูตรนี้เขาไม่ใส่ไข่ ถ้ามีกุ้งมีหมูหมูยออะไรก็ใส่ไป
อ๋อ
แต่ว่าเขาสูตรนี้เขาไม่ได้ใส่ไข่
อ่า ผัดเส้นกับผักเฉยๆ
อืม
โอ้กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
น้ำมันหอย
อืม อืมใส่ซีอิ๊วดำด้วยด้วยไหม
น้ำมันหอยแล้วก็อันนี้อะไรเห็ดหอม
อย่าใส่เยอะเดี๋ยว
กระทะห้างไง อืมเขาบอกว่าผัดเส้นต้องผัดให้มันมันบอกออกไม่ไหม้นิดหนึ่งมันจะอร่อย
อืม
อืม
ให้มันไหม้นิดหนึ่งได้ให้มันหอม
โอ้ พี่นิตยาชอบบอกกระทะห้างของแท้มาสั่งมา
อืม
พี่เกสรพี่กิมมี่ชัยบอกสวัสดีจ้าพี่กิมมี่ก็มาพี่กิมมี่มาดูเสือผัด เส้นหมี่ใส่ผักกระเฉด
พอเส้นมัน
อืม
สุกดีแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง
ผัดหมี่กระเฉดอร่อยค่ะเอออาปลาสมอนบอกอร่อยนะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกลงไปเออนะฮะใส่พริกนะครับ
ใส่พริก
ใส่หัวผ้าใส่ไรเปล่าไม่เดียว
ไม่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 ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่ซีอิ๊วดำใช่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่เลย
ยิ้มกระดำแล้วเดียวเลย
อืมแล้วก็ใส่กระเฉด
<laughs> ตั้งอยู่ทำงานจ้ะจ้ะเอากระเฉดลงไปแล้วพี่น้อง
โอ้โห
อืม
เอ้ยโอ้โห ผักล้วนๆ
หอมหวน
ช้อนส้อมอืม
อืมต้องต้องใช้สองนะช่วยช่วย
อืมอืม
อืม โอ้โห
ถ้าไม่อร่อยก็ให้เติมชูรสไปเยอะๆนะครับ
ทำเสร็จ
<laughs>
มันก็จะอร่อยเองนะฮะ
ไม่อร่อย
อืม
ใครไปส่งพี่ยูโรคะ
พี่ยูโรขับรถมา
ขับรถมาเอง
พี่ยูโรขับรถมา
พี่ยูโรมีรถสปอร์ต สุดหรูคันใหญ่
อืม
เชฟโรเล็ตใช่ไหม
อืม
ทำไมทำไมมันเหมือนแข็งแข็งจังเลยอ่ะมันไม่สโล
ให้มันยุบหน่อยนะผักกระเฉดเดี๋ยวมันยังไม่ยุบอ่ะ
ให้มันยุบก่อน
อืม
แต่ถ้ามันสุกเกินมันก็เหนียว
เหรอเออ นะ อืม เส้นหมี่ผักกระเฉดของสูตรเสือพาไป จะติดกระทะไหม
พอแล้ว
ปิดปิดได้เลย
อืมอ้าวเรียบร้อยพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะมาชิมนะฮะ
โอ้โหชิมชิมชิม
นะมันแห้งๆติดกระทะอย่างนี้แหละของอร่อย
อืม อืม อืมผักเยอะเน้นผักเยอะนะเน้นผักเน้นกินผักอ้าวชิม
ชิมในกระทะ
ชิมชิมชิม
ถ้าผักกระเฉดมัน
โอ้โหไม่เป่าเลยกิน <laughs> แซ่บแซ่บเสือเสือ
นะเสือ ถ้าผักกระเฉดมันกรอบมันไม่ชอบ
พี่มายุราสวัสดีค่ะคุณเคเคสวัสดีค่ะ
อร่อย
อร่อย
อือ
อร่อย
แล้วพูดจริงนะอร่อยอืม
เหรอเออเอาเอาเอา เอออร่อยอร่อยเอา
อร่อยพอดีเลย
โอ้โห เมนูแปลกไม่เคยกินคนคิดบวกบอก <laughs> เออเราก็ไม่เคยกินเพราะว่าไอแดนไม่ไม่ค่อยกินผักกระเฉดไง เออโอ้โหเห็นเสือกินแล้วน้ำลายไหลเลยเออเยี่ยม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 
อร่อยอร่อย
เยี่ยมเยี่ยม
อ๋อเทส่วนผสมใส่ไปใน
พริกกระเทียมตำ
ผักนี้เลย
อ่ะดูดูจะอร่อยหรือว่าจะอะไรก็เลยดูเอา
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มันอร่อยตรงคำว่าชอกชอกชอกนี่แหละ
นะคะเด็กกัน ลีลาในการ
อันนี้คือ
อะไร
ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อย
โอ้
โอ้
น้อย
โอ้
ค่อยนึกแล้วว่าเสือต้องโห่
อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวมัน
นี่อะไร ผักที่เราไปเก็บที่บ้านภาษา
อันนี้ผักกระเฉดจากบ้าน วังเยี่ยมนะที่ทุ่งน
วังเยี่ยมนา
เรา
า
ทุ่งนา
จะใส่ไม่ชิมรสเลยนะคะเราจะเอาแบบนี้เลย
กะกะเอา
อืมค่ะ
อืม
กะเอา
เอา
อืม
เราเป็นเดี๋ยวไปเอาน้ำตาล
เป็นเชฟที่ชอบกัด
กะ
อ่าเซฟกะ
อืม คอยนี่ตกใจหมดเลย
อย่า
อะไร อะไรคอยนี่ตกใจหมดเลยนะโอ้
แสดง
อย่า
โห
แสดง
ขำอย่าขำ
เดี๋ยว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 ทำมาทางนี้หน่อย
อืม โอ้ดูไฟพี่น้องเอ้ย
เอา
อืมเอา
ก็บอกว่าป้าที่บ้านทำของหวานเหรอ
เอาค่ะ
แอนให้หน่อย
อ่ะ เดี๋ยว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 
อ่า
เอา ไป
ต้องไฟนี่ต้องแรงใช่ไหม
ไปแล้ว
ใช่
พี่ยูโรสวัสดีค่ะนี่เจ้าของพี่ยูโรมาแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็บอกว่าทำกับข้าวร้องเพลงเต้นมีผัวแก่แล้วค่อยมีผัวเด็กแล้วอ่ะ
อ่ะ
<laughs> เด็กทั้งสองบอกเด็กทั้งสองใช่ไหม
มัน
พี่ยูโรเอ้ย
เด็กทั้งตลอด
เขาบอกว่าทำกับข้าวร้องเพลงจะมีผัวแก่แต่
จะ
เออ
เขาได้ผัวเด็กตลอด โอ้โห
ได้ผัวเด็กตลอด
คนแรกก็เด็ก
เออ
อ่า
คนสองก็เด็ก
นั่น
อ่า
คนสามก็เป็นอ้ออ้อ
เออเพิ่งรู้นะว่าชอบกินเด็ก
พูดเล่นนะคะเซ
จ้ะ มันม่วนเนาะ
แต่ถ้าอ่อนก็เด็กกว่านะแต่เอ่อพ่อไอ้ปอยก็เด็กกว่า
น้ำมันร้อนร้อนน้ำมันร้อน โอ้โห มันจะกระเด็นใส่เราไหมเนี่ย
จะเหลือหรือ
โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โห
ไม่รู้จะไปเดี๋ยวหรอก
อ่ะหนึ่งสองสามเวอร์
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอันนี้
โอ้มาจากช่องเสือพาไปจ้าแอนคนนี้กดไลค์ให้จ้ะ
เอามันไฟเข้ากระทะนั้น
ไม่ไม่เป็นไรไฟมันเป็น
อ้าว
มันเป็นอย่างนี้แหละ
อย่างนี้แหละ
เหรอ
เออผัดกระเฉดผัดกระเฉดไฟลุก
เอ อ
โอ้เหรอ
ไฟลุก
ผัดไฟแดงเขาเรียกผัดไฟแดงยะ
เอ อ
โอ้
นี่นะผัดกระเฉดผัดกระเฉดนะฮะทุกคน
เหรอ โอ้ยมันไหม้
โอ้โห
ทางเทิง
ไม่ไม่ มันเป็นสูตรอย่างนี้ไปกิน
มันเป็นสูตรแบบนี้
เหรอ
ภัตตาคารเขาต้องอย่างนี้
แหละ
เหรอ
โอ้ถ้าภัตตาคารไฟลอยฟ้ากว่านี้อีกยากชิ
อืม อืม
ต้องต้องไปกินผักบุ้งไฟแดงที่โลกเคยเห็น
บ่ โอ้ยผักบุ้งเราก็
เ
นู่นลอยขึ้นฟ้า
เต็ม
ออ
นู่น
เหรอ
ยาชีต้องไปพิษณุโลก
อ่า
เหรอ
ผัดผักบุ้งลอยเลย
ใช่
ยาต้องรอครึ่งชั่วโมงเพราะมันลอยไปบนฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ครั้งแรกเนี่ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห น้ำหกออกจากกระทะเลยพี่น้อง
ถูกแล้ว
เอาสุกไวแท้
เอาจ้า
เอา ก็ผัดแค่นี้แหละ
ต้องกินอย่างนี้มันกรอบถ้าไปอย่างนี้มันเหนียว
เอ
อ๋อเหรอโอ
อ
้
เรียบร้อยพี่น้อง
เสร็จแล้ว
รอกินได้เลย
มาก็บอกว่าตั้งกินได้เลยเห็นไหม
โอ้โห
ใช้เวลาผัดสองนาที
ก็บอกแล้วใช้เวลา
อ๋อ
ถ่ายคลิปยังไม่จบเลย
ผัดสองนาที
อืมยังไม่จบเลยใช่ไหม
เดี๋ยว stop ก่อนเดี๋ยวได้เออ stop แล้ว
ก็มันเร็วมากนะฮะเมนูผักกระเฉดไฟแดงนะฮะ
อืม ไป ไปไป
ได้กินกันบัดนี้พี่น้องกินกันบัดนี้กินแล้ว
อืม
ก็ไปทหาทำการทำงาน
อืม
อืม
มากินข้าว
ตักข้าวกินตักข้าวกิน
ให้แอดแอนถีบจักรยานรับเลยค่ะ พี่เกสร
เอาเหรอ
ครับพี่ครับพี่
พี่เก
ดีไหม
พี่สอนสิริแอดแอน ให้แอนถีบจักรยานรับเลยค่ะไปรับที่ไหนกัน อ่ะนี่ค่ะพี่น้อง ไหนปุ๊ล่ะไม่เรียกปุ๊มากินข้าวอ่ะปุ๊ไปส่งลูกบอก
อ่าน้ำพริกนะคะของแม่นก โอ้ยสารวัน
โอ้
อ้าว
เตี่ยลง
น้ำพริกของแม่นกนะคะทุกคน
เอาถ้วยใส่น้ำพริก
คุณรัตนาพรสวัสดีจ้า
ใส่น้ำพริกมา
เอาถ้วยเล็กๆไปไหนหมดอ่ะ
หอมมาก
อยู่ก้นก็อยู่กลางๆอ่ะมี
ครัว ครัวท้ายทุ่งรับประทานอาหารแล้วนะคะ
มีไหม
ไม่มี
โอ้ข้าวก็
แมนบอ
ไม่มี
ร้อนๆเลยนะคะข้าวร้อนๆเลย
เอาไปนี่ มันไม่มีหาแล้วไม่มี
เดี๋ยวข้าวอะไร
รับผักอ๋อรับผักผักกระเฉดอ๋อเหมือนที่พิษณุโลกใช่ไหม
เป็นไรหรอเลย
<laughs>
ไม่มีหรอเธอ
ทำไม่ได้หรอก
ไม่มี ไม่เป็นไรใส่ถ้วยนั้นแหละ
กลัวเขา
ใส่ถ้วยละเอาเลยมามา
โยนมาใส่หน้าเรา <laughs> หน้ายิ่งสวยอยู่ด้วย
มา
<laughs> คุณจตุพรสวัสดีค่ะป้า
มากินข้าวด้วยกัน
เอากินข้าวกินข้าวป้า
เอาจานมาให้ค่อยหน่อย
อยากกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวไม่มีใครเอาจานข้าวให้ย่าชี้
ผมนั่นน่าบอกให้เก็บตักข้าวมัวถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปโอ้ข้าวทำไมสวยแท้มัน
อืม
ข้าวเสือพาไป
เออเอา
เออ
โอ้นี่ข้าวจากสุรินทร์
อ๋อข้าวสุรินทร์
จากสุรินทร์สวยแท้มามาแอน
อืม
จ้าจ้าแอนกินแล้ว เออเราขอข้าวเฟรมนิดนึงนะ
กินกับอะไร แอนกินกับอะไร
แอนกินขนมจีน
กินขนมจีน
น้ำยาอ่าวันนี้ก็ห่อน้ำยาไปด้วย
ห่อไปไหน
อันนี้คือผัดอะไรอันนี้คือผัดอะไร
ห่อไปเผื่อได้ไปบ้านพี่ยูโร เตรียมพร้อม
กระเฉดไฟแดงกระเฉดผัดหมี่
เออ
แล้วก็น้ำพริกแม่นก
เออ
อ๋อ
นะ
ย่าชิมน้ำก่อนดิ
อืม
ขนาดไม่ได้ ไม่ได้
ชิมน้ำชิมน้ำ
ไม่
อืม
โอ้โหโอ้โห
ว้าดพี่น้องแล้วจะเคี้ยวยังไงคะ
ลองดู
อืม
อืม
โอ้
กรอบว่ะ
อ๋อ
ป้าที่บ้านบอกว่ากรอบ
โอ้
อร่อยไหม
โอ้โห เอฟ ซี เห็นไม่เคยซื้อไม่เคยมาผัดไม่เคย ไม่เคยกินสงสัยจะได้ลองบ้างแล้ว
อื ม
อืม
เขาบอกว่า คนได้ผัวไกลแบบเนี้ย
อืมยาว ยาวมาก
มันก้านยาว
ยาวมากเสือเอ้ย
เออ เอ
เออ
อย่าต้อง แหมย่าเห็นเขาแกงผักหวานไหมเขาใส่ผักหวานทั้ง
เป็นก้าน
มันกล้าเลย
ก้านเลย
อืม
แล้วเขาก็ลูดกินนะ
เออ เออเขาก็รูดกินอันนี้สั้นกว่า
อืม
เขา
สั้นกว่าแล้วเนี่ย
อืม
อืมเป็นไงย่าอร่อยไหม
อร่อย
ถ้าสุกกว่านี้มันจะเหนียวยาก
อืม
บ่
อืม
แล้วเราก็กินกับน้ำพริกแม่นกด้วยนี่แบบนี้
เออ อันนี้สูตรของเสือพาไปนะ
อันนี้ก็
อืม
สามารถเอากระเฉดมากินแหนมได้เพราะเราไม่มีผัก
อืม
อืม
นี่ แล้วก็เอากระเฉดมากินกับน้ำพริกแบบนี้นะ
อืม เราดูไปด้วยน้ำลายก็ไหลไปด้วยเนาะ
อืมเข้ากันมากเลย
เมนูวันนี้ไม่อ้วนนะ
อืม จ้ะ
อืม
มีแต่ระบาย
เจริญอาหารเลยจ้ะกินหลายๆไปเด้อ <laughs> จ้ะให้ให้เพิ่นกินไปค่ะหลายๆเด้อจ้ะ <laughs>
ข้าวแซ่บมากเลยข้าว
เหลือดาด้าดาด้าสงสัยนั่งกินข้าวหลังบ้านแล้วมั้งป่านนี้น่ะ
จะได้ไปส่งนาเดียป่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไป เดินกลับมาแล้ว
สงสัยเขาจะไปทีหลังมั้ง ปากกระพุมั้ง
ร้านเปิดเทอมไม่ได้ไปว่ะ เขาไม่ไป
มันอร่อย
อ่ะนะ
ไปถมที่ไป
ตรงข้าว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณ
อะไรหรอ
มันอร่อยตรงข้าวหอมมะลิสุรินทร์นี่แหละ
นี้นะคะขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ อ่ะ อร่อยอร่อยนะให้เพื่อนๆกินอร่อยอร่อย ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะขอบคุณ
ย่า ลุงข้าวสามแก้ว
เอฟ ซีทุกท่าน มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราก็
คนละแก้ว
อืมแค่นี้แหละพอ
แก้วน้อยๆอ่ะ
ไป
ดีแล้ว
คุณย่าอาชีสวัสดีจ้า
อืมแค่
คุณย่า
จ้าสวัสดีค่
นี้แหละ
อาชีนะคะ
ะ
พอดีแล้ว
อืม
เอาหุงเยอะ
ตอนเที่ยงเออตอนเที่ยงเราไปโน่นนะพาไปจิบข้าวน้ำไป
หนูไม่ได้ไปนะหนูเฝ้าลง
อืม
มา
เวนเวน
เราเราก็เตรียมของไปกินแล้วแหละ เตรียมขนมเตรียม power bank เตรียม <laughs> เมื่อวานเมื่อวานลืมเอาไปไม่มีเลยจักนิด หมดเกลี้ยง ดีนะได้เสียบของยานิดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะของแอนแฟมิลี่นะคะขอบคุณพี่พยุงค่ะสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีจ้า
อืม เหมือนจะเราถางปากเลย
หืม ไปโดนอะไรอ่ะ
ยางกล้วย
อืม
คนอยากทำงานเบาอ่ะ ที่ก็ทางป่ากันเราเราไปจับจองอ่ะ
ไปเดี๋ยวเรา
น้ำพริกอร่อย
เดี๋ยวเราไปชาร์จแบตรถไฟฟ้าก่อนเด้อเพื่อนๆไปก่อนเด้อ
อร่อยอร่อย เข้ากันมากเลย
อืม
แต่ผักกระเฉดมันถ้าอวบกว่านี้หน่อยมันก็จะกรอบนะ
ถ้าอวบกว่านี้มันจะกรอบ
ใช่
อืมอันนี้มันไม่ค่อยมีช่องลม
อันนี้มันยังเป็นหน้าแรงอืมใช่
มันเป็นกระเฉดหน้าแล้ง
อืม
มันก็ผอม
อืม
ก็เห็นเขา เขาเก็บในน้ำอะนะ
อืมอืม
ๆอืมมันไม่ได้อยู่กับน้ำ
อืม
อันนี้กระเฉดบกนะคุณผู้ชม เป็นกระเฉดน้ำที่อยู่บนบกนะฮะเพราะมันเป็นหน้าแล้งนะครับ
อืม
มันอยู่ในสระแต่สระมันยังไม่มีน้ำ
มันเป็นสระที่น้ำแห้งหมดแล้วนะครับถ้าอะไรถ้าใครได้ดูในคลิปเมื่อวานเนาะนะครับ
อันนี้มันก็เลยแห้ง
อืมตรงนั้นนะมันเป็นสระน้ำนะครับ ตอนหน้าฝนน้ำก็จะเต็มตอนที่เราไปดำนา
อืม
ยาก ถ้าหว่านตอนนี้ได้ดำนาหน่อย
หวานข้าวเหรอ
อืม หว่านก้าเนี่ย
เดือนนี้เดือนหกนะเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดหว่านกล้าเดือนหนึ่ง หว่านกล้าเตรียมไว้เดือนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ดำ
แต่บ้าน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 ที่บ้านเขาเขาทำนาหวานเลยดิ
เราจะเอาดำ หว่านไปเลยใช่ไหม
อืมหวานไปเลย
ดำมันได้เยอะกว่าหว่านไง
อืม
อืม
มันดูอันนี้มันหญ้าไม่รกอะไรนี่แหละมัน
หญ้ามันขึ้นเยอะ
แต่ถ้าหวานอะหญ้ามันรก
หญ้ามันรก
อืมร่างเออ
นาหวานหญ้ามันจะรกเขาก็เลยบางคนถ้าเขาพอทำไหวเนี่ย
เขาก็จะด
เขาก็จะนาดำอืม แต่บ้านพี่เสือเนี่ยใช้นาหวาน ไม่มีใครดำเลย
ำหว่านหมดเลยมันเพราะนาเยอะเนาะ
ที่บ้านก็ สามพันไร่มั้ง
เนี่ยป้าผักหนามมาเนี่ย
เหรอ
นาที่บ้านน่ะสามพันไร่
อ๋อ
อืมยาวไปถึงจังหวัดอุบลน่ะ
อืม
เหรอ อืมถึงจุบน
ยาวข้ามจังหวัดเลยใช่ไหม
อืม
ยาวข้ามจังหวัดเลย
อืม
อืม
เหมือนเหมือนที่แม่คำใสอะ
ข้ามจังหวัด
ไอ้ครึ่ง <laughs> ไอ้ครึ่งนี้ลูกแรกอาหาร
ข้ามจังหวัด มุกดาหาร
อืม
ทางนี้สกลนคร
เออใช่ ใครจะรวยถ้าแม่คำใสเนาะ
อืม
ฝั่งนะมุกดาหารทางนี้สกลนครฝั่งนั้น
ไม่แกบอกว่าอะไรนะ
กาฬสินธุ์
แกบอกว่าตัวบ้านอะอยู่สกลนะห้องน้ำอะอยู่มุกดาหาร
ใช่ แล้วก็หันไปอีกห้องนั้นก็
อืม
กาฬสินธุ์
อืม
จะมีเป็นเขตสามจังหวัด
รวยมาก
รวยมากเลยป้าคำใส
ป่านนี้นั่ง ทำกับข้าวเตรียมเอ่อกินข้าวสะอึกแล้วสะอึกอีกเนาะ อืมกายมันเบ้าถึงก้อยเนาะ
อืม
อืม
ดูดิเป็นยอดเลย
น้ำพริกแม่นกนะฮะคุณผู้ชมแซ่บมาก
แซ่บมาก
เบอร์โทรนะฮะ ศูนย์เก้าแปด แปดหนึ่งเก้า หกสี่ห้าเจ็ดนะฮะอุดหนุนน้ำพริกแม่นกนะนะครับ มีน้ำพริกแล้วก็ปลาช่อนทอดนะ
ปลาช่อนทอดอร่อยมาก
อร่อย พร้อมกินเลยพร้อมทานเลยนะครับ
อืมใช่
เขามีที่ที่ตั้งเวลาทอดเลยเสือ เขาทำไมออกมาเหมือนกันเดะอะ
ใช่ ใช่แกมีสูตรของแกอยู่ ทำด้วยตัวเองทุกขั้นตอน เหลือแต่ยังไม่ได้ลงน้ำไปจับปลาเองเท่านั้นแหละ
อืม อ่ะพอแล้ว